อ่ะต่อนะครับพอดีเมื่อกี้โปรแกรมมีปัญหา มันอัดได้ทีละสิบนาที อ่ะมาต่อเรื่องภาษาสันสกฤตทีนี้จะมีหลักจำจริงๆถ้าจำสันสกฤตอย่างเดียวเนี่ยนะก็ก็ได้เยอะแหละอ่ะมาดู หลักจำก็คือฤาษี ฤาษีขี่เรือคู่เห็นไหม ฤาษีขี่เรือคู่เอาไปศัตรูอยู่ควบศาลา เดี๋ยวเตรียมประกาศฤาษีขี่เรือคู่เอาไปศัตรูอยู่ควบศาลาหมายความว่ายังไง ก็มีอะไรบ้าง ก็มีรอฤใช่ไหมรอฤสบฤษีเรือคู่ก็คือรอหัน เอาไปในที่นี้ก็คือสระเอากับสระไอ สระเอาสระไอ แต่มันไม่ใช่ว่าเอาทุกเอาเป็นสันสกฤตนะสระเอากับสระไอเนี่ยมันจะต้อง มีคำคู่ในภาษาสันสกฤตในภาษาบาลีเช่นโอรส ภาษาสันสกฤตก็จะเป็นเอารสอย่างนี้เป็นต้น นะจ๊ะ หรือไอสวรรค์อย่างเงี้ยโอเคเอาไปศัตรูก็คือสอเสือ สอเสือออกเสียงสะนะต้องเป็นสะ อะกึ่งเสียงนะแล้วก็ตามด้วยวรรคตะทั้งหมดเพิ่มดอเด็กเข้าไป โอเคเช่นพิสดารสถานอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ควบก็คือควบกล้ำควบกล้ำเนี่ยอาจจะมีทั้งควบหน้าและควบหลังควบหน้าอย่างเช่นประชาใช่ไหมถ้าเป็นบาลีก็จะเป็นปะชา ถ้าควบหลังก็จัก มิตรอย่างนี้เป็นต้น โอเค แล้วก็หลักตัวสะกดตัวตามคนละเรื่องคนละราวอย่างนี้ไหมนอนเนนสะกดเนี่ยแทนที่ ตัวข้างหน้าจะสะกดตาไอตัวข้างหน้าจะตามไม่ใช่อ่านมาดูนอนเนนสะกด นอนเนนนะสะกด แต่ยอยักษ์ตามเนี่ยอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยมันกระโดดข้ามก็เป็นสันสกฤต โอเค แล้วก็อ่านรวบพยางค์เมื่อกี้รวบกับเรียงเนาะอ่ะทีนี้มาดูลองดูแบบฝึกหัด ลองดูแบบฝึกหัด อ่าดูทีละอัน เอาที่หาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาสันสกฤตนะสันสกฤตหาง่าย นี่ฤดูใช่ไหม ฤดู ฤดูมีรอฤใช่ไหมฤดูอะไรกันนี่สระไอไพฑูรย์ อะไรอีกรมนะมอไม้ยอยักษ์ รม ครุฑ ประกาศใช่ไหมสศาลา วิทยุทอทหารสะกดยอยักษ์ตามอย่างเป็นต้นจากนะทีนี้พอเรามาดูคิมหันสิมอม้าสะกดหอหีบตามอย่างเงี้ยก็เป็นอะไร อันนี้เขาเรียกนาสิกสะกดใช่ไหมหอตามมันก็เป็นบาลีธัญญายอหญิงสองตัวอย่างนี้เป็นต้นพอทิพทิพนี่ก็สันสกฤตพอพานสะกดยอยักษ์ตาม ดิรัจฉานจอจานสะกดชอชิงตามเสมหะบาลีเอางี้บาลีจะทำงี้แล้วกันบาลีจะขีดเส้นใต้ เขละบาลีเสมหะบาลีบุพโพบาลีเห็นไหมพอพานสองตัวโบกขรณีกอไก่ขอไข่บาลีดิรัจฉานบาลี สัปดา บอเอยปอปลา ปอปลาต้องเป็นผอพึ่งใช่ไหมปะผะใช่ไหมดอเด็กปุ๊บสันสกฤตอย่างเงี้ย เกษมสันสกฤต สโลกสันสกฤตจุติอันนี้เป็นบาลีเพราะแต่เดิมมันคือจอจานต่อเต่าจอจานสระอุต่อเต่าสองตัวนี่เป็นต้น ก็ตัดทิ้งไปตัวหนึ่ง บางอันมันอาจจะดูยากๆหน่อยแต่ว่า ไปไปดูจากอันนี้ก็ได้แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันอะไรนะ ราชบัณฑิตยสถานมันก็จะมีวงเล็บบอกนะจ๊ะถ้ามีวงเล็บปอปลาแสดงว่าเป็นบาลีถ้ามีวงเล็บสันสกฤตก็เป็น บาลีเอ้ยวงเล็บสอเสือก็เป็นสันสกฤต ถ้าเป็นวงเล็บทั้งปอปลาสันสกฤตแปลว่าคำนั้นเป็นทั้งบาลีและสันสกฤตนะอุปัชฌาย์ไหมจะฉะชะเนี่ย บาลี ทุกก็บาลีสวัสดีเนี่ยสอดอสันสกฤต สตรีสันสกฤตสเวตสันสกฤตกุศลสันสกฤตพิศวาสสันสกฤตรอหันสันสกฤตพิสมัยสสลาสันสกฤตนี่ไม่ต้องคิดเยอะมัจฉาจะฉะใช่ไหมอาตมา ต่อเต่าต่อเต่าต้องเป็นอะไรวัตถุนี่สันสกฤต นะเกษตรสันสกฤตกสิเออมันมีอีกหลักหนึ่งกสิเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหม ปรากฏว่ามันคู่กับเกษตรเพราะกสิกับเกษตรคู่กันเกษตรเป็นสันสกฤตดังนั้นโดยอนุมานบาลีก็คือกสินี่เป็นต้น อุทิศบรรยง อักขระเห็นไหมครับ อักขระสิริอันนี้บาลีเพราะสิริคู่กับสีสีเป็นสันสกฤตดังนั้นสิริเป็นบาลีนิจจอจานกับนิจตอเต่ายอยักษ์ ตอเต่ายอยักษ์เนี่ยเป็นสันสกฤตแน่นอนดังนั้นนิจจอจานก็เลยเป็นบาลี วชิระอันนี้แยกใช่ไหมเรียงวชิระก็เป็นบาลีอักขระ อักขระก็กอไก่ขอไข่บาลีอักษรสันสกฤตสุริยะกสูรอันนี้สันสกฤตอันนี้เป็นบาลีปทุมกับปัทมาอีนี่อ่านรวบใช่ไหมอ่านรวบเป็นสันสกฤตอ่านเรียงเป็นบาลี ประมาณนี้ เนาะอ่ะก็หวังว่า เอาไปแยกได้แน่นอน หรือว่าแบบฝึกหัดที่ที่ที่ควรจะให้ ให้เด็กทำสำหรับครูก็คือไปดูอันนี้บทสวดมนต์บทสวดมนต์นี่ภาษาบาลีตัวสะกดตัวตามเยอะมากนะครับ หวังว่าสองคลิปนี้น่าจะ แนะนำหรือว่าชี้นำ ภาษาบาลีสันสกฤตได้เนาะแต่ถ้ามีปัญหาอยู่ก็ มา พูดคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันสวัสดีครับ